แต่ถ้า100 โลรีดแล้วอะไม่น่าได้ <laughs> เพราะมันเยอะมาก เพราะว่ารีดแล้วมันจะเบาครับ
อืม
เบามากเลย
ค่ะ
และเส้นใยมันจะเหนียวมากครับ
อย่างนี้
ถ้าผึ่งลมไว้สักพักหนึ่งอ่ะมันก็จะแห้งแล้วครับ
เราค้างตอนตัดใบนี่นิดนึงนะคะ
อย่างนี้มีผักตบไว้ในบ้านก็ดีเลยใช่ไหมคะมันแปลเป็นเงินได้ถูกไหมคะ
เอาผ้าเอา ค้างค่ะ
อันนี้มันขึ้นมาเองโดยธรรมชาติอะครับ
ก็คือเราจากผักตบที่มันเป็น ปัญหากับสิ่งแวดล้อมเราก็เอามาแปลเป็นเงินใส่กระเป๋าเราได้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะแสดงว่าโครงการวิจัยนี้ดีนะคะ
ก็น่าจะดีอยู่ครับ
รู้ไหมอาจารย์ได้ทุนมาจากที่ไหนวช
เย้
ครับ <laughs> วชใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย
ครับ
วชสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ
ครับ
เจ้าของ
ครับดีครับดี
ดีค่ะกัน
โครงการนี้ดีใช่ไหมคะ
ครับดีครับ
ทำ
นี
เอ๊ะพี่กว่าต้นมันจะได้ยาวขนาดนี้เนี่ย
กรีดกรีด
ทำให้ผักตบนี้มี
มันใช้เวลานานไหม
ได้อยู่ประมาณ7-8
ค่า
เดือนแล้วครับ
7-8 เดือนเลยนะ
ครับ เพราะว่ามันต้องอาศัยพื้นที่คับแคบแล้วก็น้ำค่อนข้างจะเสียด้วย มันก็จะงามดีกว่า
อ๋อเหรอ
ที่อยู่ในคลองที่ไม่คับแคบครับ
อืม
ค่ะ
สังเกตดูไหมครับ
เอ๊ะ
ที่มันอยู่แม่น้ำลำคลองฟ้างๆมันต้นมันจะไม่สูง
ไหล
ต้นเตี้ย
ขนาดนี้
เตี้ยแล้วก็
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะโตดี
เออ
มันแย่งกันอยู่
ค่ะ
ใช่ครับมันแย่งกันโตแล้วก็อีกอย่างน้ำมันก็คือเป็นปุ๋ยของผักตบชวาอย่างดีเลยน้ำที่เสีย
มันไม่ อ๋อน้ำเสียๆนี่อย่างนี้ของดี
นี่พี่ว่า7-8 เดือนนี่หมายพี่เห็นมันมาตั้งแต่เล็กเลยเหรอ
อ๋อมันก็จะขึ้นตามธรรมชาติเดี๋ยวพอถึงเวลามันก็จะขึ้นมา
แล้วอันนี้ก็คือไปทำปุ๋ยเหรอ
ใหม่ พอหน้าแล้งมันก็จะตายไป มันก็จะแห้ง
แล้วรากมันก็ไปทำปุ๋ยเหรอคะคุณลุง
รากมันก็ทำปุ๋ยได้อยู่ครับ
อ๋อ ไปทำปุ๋ยทำยังไงนะคุณลุงไปทำปุ๋ยต่อ
ก็เอาไปหมักครับทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ย
อีกวิธีเป็นอีกกระบวนการหนึ่งนะคะ คราวนี้อาจารย์อยากให้อาจารย์เขามาช่วยทางด้านไหนอีกคะนอกจากส่งตัดรีดไปส่งอาจารย์แล้วอยากให้อาจารย์เขาช่วยอะไรอีกไหมคะ
ก็เครื่องมือรีดนะครับ
เครื่องมือรีดที่ยังมีปัญหาใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แจ้งทางอาจารย์ไปแล้วเนาะ
ครับแจ้งไปแล้วครับอาจารย์เขาบอกเขาจะให้ยืมอยู่
คือ คือ
ไอ้ตัวที่รีดอยู่เนี่ยมันยังไงมันรีดได้น้อยหรือว่ามัน ยังไงคะปัญหาไอ้ที่ว่าอยากได้เครื่องรีดเนี่ยค่ะ
อ่า
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีอ๋อ <laughs> ปัญหาคือไม่มี
ไม่มี
ใช่ครับ
อ้าวแล้วใช้อะไรรีดอะคะ
ก็ตอนนี้ผมตัดต้นสด
แบบนี้
อ๋อ
ส่ง
เลย
จะแค่ทำให้แห้งอ๋อ
ให้อาจารย์อยู่ อาจารย์เขาจะลองให้ผมรีดแล้วก็จะให้ยืม
ไม่มีเครื่องรีดอาจารย์ก็ไปรีดเอง
แกอายุ53อย่าไปเรียกแกลุงเลย
เครื่อง ไม่เป็นไรครับ
เออพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวแกไม่อยากคุยด้วย
<laughs> ไม่เป็นไรเรียกได้
โอ้อยากได้เครื่องรีด
คนเดียวเก็บคนเดียวเลยใช่ไหมคุณลุงปกติแล้ว
ก็ปกติจะมีแฟนเขาคอยช่วย
พี่ค่ะ
ทำคนเดียว
นู่นนะครับ
พี่ก๊อต